สิ่งที่เราอยากจะเห็นว่าผู้สูงอายุของเถินเนี่ยอยากจะเห็นภาพฝันข้างหน้า เราจะทำยังไง เราก็บอกว่าเราจะเห็น ผู้สูงอายุในเถินเนี่ยแก่ยังมีคุณค่าชรายังมีคุณภาพ สมัชชาสุขภาพ ได้นำ ประเด็นเนี่ยครับมาเสนอคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอเถิน หรือว่าพชอเถินพชอเถินก็ได้รับ นโยบายของสมัชชาตัวนี้นะครับเอามาเป็นนโยบายสาธารณะของพชอเถินนะครับที่จะขับเคลื่อนให้ครบตำบลนะครับ95 หมู่บ้าน 8 ตำบลนะครับให้มีความเข้มแข็งการขับเคลื่อนได้ออกแบบระบบนะการทำงาน 3 ชั้นนะครับชั้นที่ 1 ก็เป็นเรื่องของระดับอำเภอคือพชอชั้นที่ 2 คือพชตคือคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับตำบล แล้วก็ชั้นที่ 3 ก็คือพชมหรือคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับหมู่บ้าน นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับ การทำงานปกติของ หมู่บ้านของตำบล ซึ่งเขาจะมีการ แผนงานโครงการต่างๆเนี่ยมันจะต้องผ่านการประชาคมระดับหมู่บ้านขึ้นมาก่อน ทีนี้ ถ้าตามธรรมดาการขับเคลื่อนนะครับก็จะค่อยๆไปครับ เพราะเราไม่มีงบประมาณเฉพาะไม่มีงบประมาณพชอนี่ไม่มีงบประมาณเฉพาะ ถือว่าโชคดีของอำเภอเถินที่ทางสสสนะครับได้เลือกพื้นที่เถินนะครับมาทำงานร่วมกัน ในประเด็นการขับเคลื่อนเรื่องของผู้สูงคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะครับ เราได้งบประมาณจากสสสมาขับเคลื่อน นะครับเป็นหัวเชื้อ นะครับในการที่จะดำเนินการสิ่งที่เราคาดหวังไว้เนี่ยให้สำเร็จตามเป้าหมาย แต่ว่าเราก็ทำนำร่องที่ ตำบลเวียงมอกนะครับซึ่งก็ทำตามที่เราวางแผนไว้คือกิจกรรมที่ 1 คือเราจะต้อง ส่งเสริมให้มีทุกหมู่บ้านมีชมรมผู้สูงอายุ เรามีการเรื่องของโภชนาการ เราจะให้สุขภาพแข็งแรงเนี่ยนะครับทางสสก็ได้มีงบประมาณให้เราเนี่ยไปดำเนินการในเรื่องของโภชนาการคือให้มีการปลูกผัก ไว้กินเอง แต่ที่เวียงมอกมีความก้าวหน้า นะครับก็คือ เรามีดำเนินการถึงขั้นที่มีธรรมนูญสุขภาวะชุมชนสำหรับผู้สูงอายุตำบล เวียงมอกนะครับซึ่งมีอยู่ 13 หมวด นะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ทางชมรมตำบลนะครับชมรมผู้สูงอายุตำบลกับหมู่บ้านได้มีการประชุมร่วมกันกับทางสสสแล้วก็มีการออกแบบในการคิดทำธรรมนูญสุขภาวะขึ้นมานะครับก็ทำให้ งานในส่วนของ ประเด็น พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุของอำเภอเถินเนี่ยขับเคลื่อนไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไปอย่างมั่นคงนะครับ อันนี้ก็เป็นผลที่ต้องขอขอบคุณทางสสส ทางโหนด flagship ลำปางนะครับที่ได้ให้โอกาสเถินนะครับ ให้มีการขับเคลื่อน ให้จากในภาพฝันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ว่าอยากจะเห็นคนเถินเนี่ยแก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างคุณภาพเป็นความจริงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องขอขอบคุณจริง ๆ ครับ
การขับเคลื่อนประเด็นสร้างเสริมผู้สูงอายุทางโหนดสสสเองได้มียุทธศาสตร์การสร้างกลไกชุมชนให้เข้มแข็งนั่นก็คือกลไกของผู้สูงอายุทั้งระดับหมู่บ้านและตำบลเพื่อที่จะให้สามารถมาคิดแผนและการดำเนินแผนของตัวเองแล้วก็นำแผนกิจกรรมเหล่านี้ลงไปขับเคลื่อนด้วยตัวของสมาชิกและแกนนำชมรมด้วยตัวเองนะคะภายใต้การสนับสนุนของพอช.ก็คือคณะกรรมการคุณภาพชีวิตพื้นที่เวียงมอกเป็นพื้นที่ที่เป็นต้นแบบนะคะโดยเฉพาะหมู่ 3 บ้านเสลียมหวานซึ่งมีกลไกชมรมผู้สูงอายุในระดับหมู่บ้านที่เข้มแข็งและสามารถที่จะนำกิจกรรมลงไปขับเคลื่อนในพื้นที่กับสมาชิกตนเองได้เพราะฉะนั้นในปี 2563 เนี่ยทางโหนดสสสโดยเฉพาะพื้นที่ตำบลเวียงมอกและขยายผลนะคะในอำเภอเถินอีก4ตำบลและขยายกลไกของพชอ.ไปที่อำเภอเสริมงามนะคะแล้วก็มีพื้นที่อื่นๆอีกรวมทั้งสิ้นเนี่ย10 โครงการด้วยกันนะคะโดยใช้ตำบลเวียงมอกเป็นพื้นที่ต้นแบบในการขยายผลนั่นก็คือการสร้างกลไกชมรมผู้สูงอายุระดับหมู่บ้านตำบลและอำเภอให้เข้มแข็งซึ่งก็สอดรับกับนโยบายของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งท่านนายแพทย์ สาธารณสุขจังหวัดนะคะท่านได้ให้นโยบายไว้ว่าจะทำอย่างไรให้กลไกชมรมผู้สูงอายุเนี่ยมีความเข้มแข็งในทุกระดับนะคะก็ถือว่าสอดรับกัน โดยผ่านกระบวนการกลไกระดับอำเภอก็คือคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอนะคะซึ่งก็เป็นการขับเคลื่อนที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ณวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าทั้ง10โครงการที่ทางสสสได้สนับสนุนไปนะคะได้มีการขับเคลื่อนภายใต้ชมรมของผู้สูงอายุในแต่ละพื้นที่นะคะในการทำกิจกรรมอันที่2ก็คือว่า นอกจากชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็งทุกระดับแล้วเนี่ย การกำหนดสัดส่วนของผู้สูงอายุในกลไกพัฒนาคุณภาพชีวิตในทุกระดับเช่นพชอ.นะคะคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอระดับตำบลและระดับหมู่บ้านก็จะมีสัดส่วนของแกนนำของผู้สูงอายุเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยเพื่อที่จะผลักดันปัญหาผู้สูงอายุในระดับพื้นที่เข้าไปสู่แผนงานของระดับอำเภออันนี้ก็จะทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการดูแล ผู้สูงอายุสุขภาพของผู้สูงอายุนะคะก็เป็นการสร้างนำซ่อมนะคะถ้าภายใต้โครงการที่เราให้สนับสนุนไปเนี่ยได้ระดับหนึ่งก็คือใช้งบประมาณไม่มากนักแต่ถ้ามันเกินงบประมาณที่ทางโครงการจัดการให้เนี่ยเขาจะเสนอต่ออบต.ยังไงเสนอต่อเทศบาลยังไงเขาจะเสนอต่อพมจ.อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่ชมรมก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นนะคะก็มีพี่เลี้ยงค่ะโดยลงไปช่วยหนุนเสริมให้เกิดกระบวนการเหล่านี้นะคะอันนี้ก็เป็นภารกิจที่ทางสสสได้ให้ความสำคัญในการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในจังหวัดลำปางค่ะ